ดังให้กับ
ป๊าป๋านำ
พี่กล้วย และก็น้องสแตมน้องแอนนี่โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ป้าดมือนี้คือรอแท้
โอ้ยเจ้ากับผู้งามป้านมือนี้ไม่แต่ผู้สวยๆสันเนนอโอ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนหลายนะครับผมฝากพี่น้องน้ำแน่นะครับสำหรับศิลปินสาวครับ
ค่ะผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
อุ้ยเรื่องแนะนำตัวครับสวัสดีครับน้องน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกคร
ว่าจังัสั้นเนี่ยขอเสียง FC พี่น้ำอุ่นดังๆแน่ค่ะ
บ โอ้ย
ป้าด
ป้าติโถบ่คิดบ่ฝันว่ามาหอดอำเภอปักธงชัยสิมีแฟนคลับน้ำเพลินสันเด
เป็นตาออนซ่อนเนอพี่น้องทั้งโคราชมือนี่
ครับผม
มาให้กำลังใจมากหนา
หลายตา
หลายตา อย่างล้นหลาม
อีหลีครับผมเอาเสียงปรบมือดังๆให้กับสองศิลปินจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับมื่อนี้บอกข้อมูลเซโนเซลให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาสวัสดีขอเสียงพี่น้องผู้มักมวนดังๆในเร็ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงคนมากับหมูบริมากับผัวนะครับ ติโทษแสดงว่าเอาลูกเอาผัวนอนละเด้เนาะ โอ้ยรอลูกรอผัวไปนอนแล้วจังมาเบิ่งหมอลำเสียเด้แค่เนี้ยแต่เต้นหน้าห้านได้สะดวกเสียเด้เนาะบ่ได้มีผัวมีลูกมาของแข้งของขาเสียเด้ <laughs> เอาในรอบนี้นะครับผมฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนะครับเป็นช่วงนะครับผมตลกขบขันเสียเด้เนาะมื้อนี้บ่ได้มาแค่ ใต้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมมื้อนี้ อันภาพผู้ใด
โอ้ยนายหลายมึงจะเมนสื่อซ่าให้ผัวตำรวจกูติป้าถีบแม่มันอยู่ดอก
เอา
โอ้กูกับมีมึงคนเดียวอีหามึงคิดอยู่คนเดียวอี ผากกี่ตับมึง
เอา
เซ่อเซ่อซ่าซ่าสิไปใส่มันสิท่านบานท่านเมี่ยงเขาอีหยังหิฟ้าวยางแน่บักปอบนี่
โอ้เดี๋ยวคืนนี้เขาจัดให้นะ
มึงจะมาจัดให้หยังตำรวจเนี่ยมันเจ้าสู้ทุกคนบ่หือขอยมาเงืดแท้
เอา
ซุ่มตำรวจเนี่ยเขาว่ามันเจ้าสู้มันแม่นอีหลีบ่ อีเบิ่งซอยในเบิ่งซอยนี่ผัวตำรวจนี่เจ้าสู้มดเท่านั้นหลายใจ
เอา
สำซอนกันมดเท่านั้นลูกที่ในท้องกับแจ็คสิเป็นลูกมึงบ่บูนี่
เอา มึงคือว่าอย่างนั้นลูกกูไม่ใช่ลูกกูนี่
แจ็คสิเป็นลูกมึงบ่เจ้าสู้หลายบ่ดอนบ้านแจ็คเทีย
เออ
แต่ลูกอยู่ในท้องกับแจ็คสิเป็นลูกมันบ่บูเนี่ยค่ะ
เอา
โอ้ยน้ำอูเนื้อแกจะให้ฉันนอนบ้านยังไงแต่ละวันมันไปหาเหรียญแต่ไฮโลกูจะงึดยังไง
มี
มึงคิดดูเอากูไปหาเคลียร์ให้มันอายุตำรวจปักธงชัยจับมันอีกแต่ละทีเนี่ยกูไปเคลียร์กับมันกูหนาตากูหลาหมดแล้ว
โอ้ยเว้านั่นเว้านี่ปักปอบนี่
เออ
จับหอดเมียจากของ
เอาเดี๋ยวซุปเจ้าสิมาเถียงกันจังสิบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาตั้งหลายบ่อยากอายเพิ่นติ
บ่อยากอายดอกค่ะมันเป็นชีวิตประจำวันของอีสานแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยอีเมียปากปลาร้าเลยกูไม่อยาก
อันคอยถามแน่
พูดกับมันเลยว่ะ ฮะ
จ้า
อันซุปเจ้าพากันเป็นโรคตับติคือพากันท้องบวมแท้เอา
ไว้
เมียผมทอง
ฮะ
เมียผมทอง
ท้อง
จ้า
เอา
คอยนี่ท้องแต่มันนี่เป็นโรคตับ
มี เอา มีบานี่เดี๋ยวอันหนึ่งสองสามกับหลังหัน มีบานนี่จักอันใดกดผัวจักอันใดกดเมียสวดซอยกันบานนี่มี
มันกินดีอยู่ดีค่ะนายหลายมาเปิดกิจการให้บ่เฝ้าร้านจักเทีย
เอา
มาเปิดกิจการอยู่ปักธงชัยนี่บอกให้เฝ้าร้านมันก็บ่เฝ้ามันลอยไปตีตะไคร้กับไปเหรียญไผ่แข้ง
เอาเป็นตำรวจจังไหนก็เล่นการพนัน
เอามึงก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็โอ๊ย พี่น้องกูมาหลายวันนี้เขามาคุมงานแล้วก็ว่ากูเป็นอย่างนั้นอีกแหละ
เออ
กูเปิดร้านได้ 3-4 ปีเราขายก็บ่ได้จักเทียบัดร้านอยู่ข้างกันมาเปิดบ่ทันได้พ่ออาทิตย์อยู่เปิด24
เออ
ชั่วโมงคนกับเขา24 ชั่วโมงแม่เนาะ
ปาติโทร้านทั้งข้างเขาเปิดหยังล่ะเจ้
เขาเปิดเซเว่นอีเลฟเว่น
โอ้เซเว่นอีเลฟเว่นเปิด24 ชั่วโมงเขากับเขาแล้วเนาะ
จ้า
เออพี่น้องปักธงไส้ก็ยังเขาเออร้านเจ้าเดี๋ยวเปิดหยังสนะ
เปิดร้านขายโลงศพ
โอ้ย
แกสนใจไหม
โอ้ย
จากอันหนึ่ง
บ่ละ
อุดหนุนฉันเด้อ
ฮะ
ฉันมาเปิดอยู่บ้านเราใช้นานแหละยังไม่มีใครอุดหนุนเลย
เฮ้ย
นานๆทีเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 คนนี่แหละ
โอ้
บอกขายโลงศพเงินกับบ่ได้คือแม่นมันลอยเอาโลงศพกูไปจำนำละบุ
เอา
ผัวบ่ดับบ่ดีกันยังว่ามีวิธีสิแนะนำอีฉันบ่คาเฮ็ดแนวใดจังสิขายดี
ห่วยเรื่องขายดิบขายดีนี่ขายลุงสมมันอยากขายยากอยู่ดอกเจ้
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะเขาเสียยาไปเบียร์กับเจ้าบ่
ว้าย สิเบียร์ผู้ใดล่ะก่อน
หรือเขาสิดักยิง
วายบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกมันบาป
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะค่ะเจ้าเขาจะได้ขาย
ขั้นสั่นกันอันเอาจังสี่ซะ
เอาจังไดคะ
บูซ่าน้ำข่อยที่ละบูซ่าเครื่องล่างเครื่องของขลัง
บูชาอีหยังอีกบัดนี้
ห้วยนั่งกวักแล้วเนาะ
นางขว
เออ
เป็นตาเอาบ่ละเท่า
เอาไหมล่ะเอง โอ้
ราคาเท่าไหร่
ราคาบ่แพง
เท่าไหร่จ้า
คนกันเอง200,000
โอ้กูขอเป็นคนอื่นได้ไหม
ซ้ำราคาโตเกียวเนี่ยแหละ
ลดให้แน่ลดให้แน่ลดอีกแน่ค่ะเยาวันจักสันทั้งสี่เถอะ
อุ้ยมันแพงเถอะเด้ของมันขังอะนะมันสิลดบ่ได้ดอก
ลดให้สักขากันเองกันเองไปต่อเขาดูเถ่าไป
แกลดให้ฉันเดินได้ไหมเดี๋ยวคืนนี้ฉันไปหาอยู่หลังห้อง
เว้ยหาไผล่ะ
เออเดี๋ยวไปหารถให้เด้อ
อุ้ยอย่าว่าจังสันทองเว้ยขอยันจับเจ้าสวดออกมา <laughs> อย่ามาใกล้ข่อยเลย
บักปอบนี่แม่กูยืมด่ามึงไปตั้งถวยป้นในเปียง
เอาจะบอกไปมึงได้อีชิดจัง
เพลงหยังอีก
อีเมียสนตีน
ได้
แน่
ป้าติโทมึงเห็นพี่น้องหลายแล้วมึงสิมากำเลิบมึงสิมาเก่งสิเมียตินี่นี่นี่กูบอกว่าเก่งกับ
คือไปว่าเมียจังสัน เออเออ
มึงหลายทีแล้วนะมึงหลายทีแล้วนะ
ไผกับเก่งอย่ามาเก่งกับเมีย
เออ
ยืมปากได้ไหมจะเอาไปกินขี่
เออ
คันมีปากแล้วบอกจังซี่เอาไปกินขี่ดีกว่าอีควาย
เอาคือด่ากันจังสัน
กูผิดทุกอย่างอันใดกระช่างว่าบ่เห็นด้วยอันนั้นบ่ดีอันนี้บ่ช่วยจะแม่นมึงอวยแต่ชุ่มเจ้าของ
เออ เออ
กูซัวก็ได้ให้สูดีไปโหลดสุขประเสริฐแต่คดีปานนี้มึงว่าหนามาเกิดพุ่นไปกำเนิดอยู่เทิงสวรรค์
ปาติโท
เกิดมาว่าให้โคตรจะแม่นเถื่อโคตรพวกกับโคตรคือกันคันสูดีหลายมึงอย่าตายแล้วกันพูดไปอยู่เทิงสวรรค์ลอดผีกินมึง
เออ เออ นี่
วันนี้แหละกูจะต่อรองให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้เมียกูไม่ให้นอนด่าเลย
เอา
ต่อให้ได้ขอรถเขาให้ได้รถจังไดก็ได้
เมื่อกี้คือด่าเขาไว้หลายแล้วบัดนี้ย่านเขาไปนอนน้ำเทียบ
มันเป็นความในใจเฉยๆ
โอ้
ไม่เป็นไรน้องเมียจ๋าน้องไอ้อภัยให้ผัวเด้อ
เออเออ
ให้อภัยกับฉันเด้อ
เอ้ยฉันเห็นคนอะไรเก่งขัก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 
เออเออโอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันเออเอาจังซี่
เออ แกสงสารฉันแกก็ลดให้ฉันโอเคไหม
เออเออคอยเริ่มสงสารเจ้าแล้วล่ะโอ้ย
เออเมียกูด่าทุกวันเลย
เดี๋ยวโอ้ยผู้ว่าเอาเงินมาให้เจ้า
ผู้ใดอีกกันนะ
ให้ผู้ใดครับ
โอ้
อะไรนี่
ผัวกูนี่ละ
โอ้ให้ผู้นี้โอ้ตา
เอา
<laughs> ว่าจะได้ก็เท่า
ถึงของมาก
ไปฟ้าอย่าฟ้าตลกเด่นอยู่ลูกยังได้ทองกับลูกเจ้าได้นี่
จุกใจ ว่า
20 บาทมันจะพ่อเพื่อซื้อแพมเพื่ออยู่บ่
เฮ้ยมึงอยู่บ้านไหนมึงอยู่บ้านอาคมดิ
เออ
โอ้เดี๋ยวกูตีเลยนี่เมียกูด้วยนี่
มึงอย่าไปท้าเขาฮะเขาตีอีหลีมันสิบกลับบ้านเพราะใด
เออ
อีปอบนี่
เดี๋ยวเจอกันเลยสพวัดเป็น
พ่อกองจองเนี่ยไปหายืนสี่ด่าเขา
เอา เออหยุด
เขาดักตีมาหันมึงสิกลับบ้านได้บอกกูไปมึงขี่รถน้ำดิ
เอามันมาอยู่กับเมียกูเนาะกูหวงเมียกูเลย
เออ เออ อยู่กับปลาต้องใส่ไปนัดเขาเห็นยังบ้านเป็ดอนาคตแก่น
เฮ้ย ที่เฝ้าแนวกูบอกให้มึงต่อมึงฝ่าไปต่อราคาเขา
เออ ข้าฉันต่อยรถให้ฉันเด้งเด้อ
โอเคครับหัวหน้าถ้าสัตว์เออโอเคมือมึงอย่ารัว
โอเคไหม รถให้ฉันนะเด้อ
ไอ้ปากว่าละมือถึงแต่เนาะตำรวจไม่เป็นสุคนอยู่ป่ะ
อะไรหนาเวทีทำไมหัวขาดแท้ หัวเราะเฉยๆเราไม่ให้เงินเนี่ยโอ๊ยฉันละชังเด้อคนแบบนี้
เอา
ต่อยฉันเด้อเด้อ
เออเอาโอเคโอเค
โอเคไหม เออ
ลดเหลือเท่าไหร่คะ
ลดเหลือ50,000ซะสนะ
หามอ่ะโอเค50,000ก็เอาแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่
เออ เอา
500กับอีก20 บาทเพราะไงบางหนึ่งเอามาให้
เออ
คันว่าจะสั่นเนี่ยฉันกับเบลเงินอยู่บ้านกับผัวอีสันก็เด้อค่ะ
โอเคสนะ
เดี๋ยวฉันสิออกมาให้เด้อ
ครับผม
เตรียมไปถ่าสลดเอาแน่นอนค่ะ
โอเคเดี๋ยวสิสั่งของมาไว้ถาตรงนี้เลย
จ้า จ้า
โอเค
เดี๋ยวฉันสิเอ้ยปอบนี่ก็จะว่าอีหยังเนาะ
แน่แน่
เอาอยู่บ้านพ่อมึงยังสิมาเดาอยู่หน้าเวทีอีกอยู่
โอ้ก็ฉันรักเมียฉันเนาะ
อย่าเด้อว่า
เดี๋ยวฉันสิมาเอาเด้อค่ะ
บ่อยาก ครับผม
มายางตามกูมา
เออโอ้ยบ่
ก็หู้ตัว
หัว
สิพามาปล้นอย่ามาห้องนั่งอยู่นี่เขาก็ได้ยินเบิดตัว
เอาบ่
ค่อยๆเว่าค่อยๆจากันเลยเว้ย
สุดปล้นมึงตีนี่
นี่แหละสุดปล้น
เอา
มันต้องกลมกลืน
กลมกลืน
เออเขาเป็นโจรป่าเด้มันต้องสีเขียวเด้
อ๋อนึกว่าโจรป่า
เออ โอ้ยมึงใส่สุดอย่างมากนี่ กูบอกว่าให้ใส่สุดดีๆสิพาไปปล้นมึงใส่มาอย่างดิสีชมพูหวาน
เอา
โอ้เอา
มันบ่เข่าตีบ่กลมกลืนตี
ไปกับโจรป่าบ่นั่น
โมเมนโจรป่าอย่าไปหาว่าคน อย่าเด้ออย่าเด้อ
เอาเสียงดัง
โจร
มา ไอ้สิพาไปปล้นร้านทองอยู่นี่นี่
ปล้นหยัง ร้านทองอยู่ไสอี
เอ้ยนี่ขามพระกสีไปนี่ร้านทองอาญะอยู่
กูไม่เห็นจักเม็ด
เอ้ย
กูเห็นแตะง้วนอะไรอยู่ที่หันบ่ไปซื้อบัตรมาเบิ่งนี่
เหลี่ยมภาคอยู่นี่
เฮ้ยกันพวกนี้กับพามาเบิ่งกระโตเกี่ยวบ่เอาง้วเขาคอก เดี๋ยวเบิ่งยืนแนมหน้าห้องอยู่หลังห้านวะนะ
อยากกินช้อยจูเนาะ
เออซอยจูขมๆจักบาท
แต่ว่ายังกะยา
เออ
มือนี่ต้องไปปล้น
ปล้นทองกูบ่เห็นร้านทองแม่ไอ้ มันชื่อว่าร้านหยัง
โอ้ยไฟมันเหลี่ยมตานะมองเห็นนี่
โอ้
ก็มาห้องเอื้อนนี่เนาะ
โอ้ย
อะ
เฮ็ดจังไดล่ะซับของกลับมาบ่ทันบัดนี้
โอ้ มาเอาเงิน
เอา
ต้องนั่งดีๆนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อโอ้สมมาปล้นอยู่ตลาด
นี่คือออกมาถึงช่วงทะละบัดนี้
สาธุเด้อ
ซุ่มนางตาแล้วเมานี่มีเงินบ่
เอา
โอ้ย
อันเออ
เอามาแล้วเงินน่ะ
อันคุณพี่
ฮะ
มีออกมาสองคนจะได้แค่สองคนตียืนโกโดอยู่ในใบน้ำมูบ่
มีบ่เงินน่ะมีบ่
โอ้โห
โอ้
มีบ่เงินน่ะเหรอ
ขอบคุณพี่สาวคนสวยครับ
โย่ ทางนี้มีบ่เงินน่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณพี่สาว
ว้าวนี่
เออ
คนสวยมากๆนะครับผม
เออ
นี่ว้าวนี่โอ้นี่ล่ะ
มาเอาข่อยลงไปน้ำ
เอา
สูง
เอาแบงค์สีแดง
กล้องว่าอยู่กล้องว่าอยู่
ป้าสมกับมันเป็นโจรอีหลี
กล้องว่าอยู่
ฮะ
กล้องว่าอยู่มึงได้ยินกูบ่
มัน
เออ
มือนเปลี่ยนบทกันเด้อกูสิลงไปป่นแทน
ขอบคุณคร
ว้าวั
บขอบคุณ
แบงค์สีแดงหอมแก้มโจร
กำลังใจทุกต้นทุนจากรีโมทบ้านฮักน้องสกายด้วยนะครับผม
มา
โอ้ยข่อยใส่สินอันนั้น
ม
โอ้ยขีอบคุณหลายๆเนี่ย
โอ้
ตายบัดเนี่ย
บัตรที่กูออกแม่งไม่มีใครให้เลยเว้ย
นี่ว่ามา
โอ๊ตยังก็ครับให้พิธีก่อนแล้วไปปล้นน้ำบ่เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
ฝากว่า โอ้ นี่
ไหวไหวไหว
เอาอีกเอา
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ ครับผมโอ้หอมแก้มแน่โอ้ย
นี่
นานข่อยทางว่าละตัวขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวคนสวยนะครับผมมีผู้ใดสิอันให้ปล้นอีกบ่เนาะครับโอ้ทางคุณที่โอ้ให้ไผน้องขอบคุณมามีคนสวยคร
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยั
บ
เหรียญ
โอ้ยบอจะพาออกมาเด้อบอจะพาออกมาเด้อ
คอยยัก โอ้ย
ใช่ละใช่ละ
อ้าวแล้วกูกับผัวกูสิได้ออกง่ายบ่บัดนี้
จับ นั่นสิเดละกันจบโลดใช่ละ
ขึ้นจากไหนเนาะมานี่เนาะ
กองวายุพูด
มาแม่
ไปปล้นทางพูดน้ำเนี่ยโอ้ยเฮ็ดจังไหนเนาะไปจะสืบความไปได้โอ้ยแม่ครับขอโทษได้หลายเด้อครับ
โอ้คือหลายแต่เนาะอันละ ขั้นแม่นขอยางปล้นพอดีสอดแจ้งพอดี
โอ้ ขอบคุณป้าป้าสุดหล่อครับ
จังไหนเอาไปให้หนาไว้นี่กันแล้วกัน
ขอบคุณคร
มากูสิพามาปล้น
ับขอบคุณครับ
มันสิบ่จบเรียง
ครับผมเอาซุปจะไปปล้นทาเด้อเดี๋ยวคอยปล้นอีกก่อน
โอ้ย เขาว่าสิบ่ปล้นละละมือนี่
ขอบคุณครับแม่
โอ้
อันอยู่ข้างหลังอันเอากระโปรงไว้กูเนี่ยมันเขากำเงินเหรียญให้กู
ยมีหอดเหรียญ ขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ให้โจรปล้น
กูนอนได้วะ เออ
โอ้ยขอยอยากแลนไปได้วะ แบ่งสีแดงหรือสีเด้อวะ มา
โอ้ขอบคุณครับ
ขั้นมาแบ่งสีแดงเลยขอยบ่แลนไปเด้อก็จะบอกให้
อัน แม่มันไปใส่คือนอนได้
ขอบคุณครับโอ้ยมาหอดแล้วขอบคุณพี่สาวคนสวยครับ
มาเอามาไว้ลอย
เอาละเด้อบัดนี้ได้ละว้าย โอ้ย ได้ครับโอ้ขันหัววัดขันหัวปนดีปานีตมาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วซะเด้
มามาสิบ่จบเรียง
อันขึ้นทางไหน ทางขึ้นอยู่ใส่มาเนี่ย
มาไปเฮา
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณผู้สาวขอบคุณ
ขึ้นจังไหน
สูค่าตะลงไปป่นอยู่หันได้มืออื่นสู่ได้พักงานได้ซุปปอบ
ผู้อยู่หน้าเวที ว้ายขึ้นก้อนขึ้นก้อน ขึ้นทางไหนล่ะบัดนี้
เออ
นี่
นี่
อะ
เอากันขึ้นมาสู้
เอาก็ขึ้น
ข่อยสิขึ้นจังไดบาดนี่ เอ้า
เดี๋ยวเจ้าเอาข่อยขึ้นเดี๋ยวข่อยสิลงมาเอาเจ้าขึ้น
เออ เดี๋ยว
เออ
เออ
ถามก่อน เออ
แน่
มาก่อนนะ
กูสิขึ้นจังไหนบาดนี่มากูขึ้นไหม
เออ
เอา แล้วแล้วนะบาดนี่ กูสิพาไปปล้นมื้อนี่
มา โอเค